สวัสดีค่ะ วันนี้ KIKKY Review นะคะ จะมารีวิวสีนิกาโอะเบอร์ PV.02 หรือ Violet Lavender แค่ชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าแบบทุ่งลาเวนเดอร์มากเลยม่วงม่วงแบบใสๆแบบว่าเออละมุนละมุนอะไรประมาณนี้เนาะก่อนอื่นนะคะ วิธีทำสีนี้เราอาจจะฟอกผมด้วยนิกาโอะแม็กไลท์นะคะ สัก สองสาม รอบจนได้พื้นผมระดับ สิบเอ็ด นะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สี PV.02 ของนิกาโอะค่ะ เจ้าสีนิกาโอะเนี่ยมันจะเป็นสีที่ผสมให้เสร็จแล้วเนาะ เราไม่ต้องเอาอะไรมาผสมแม่สีอะไรให้ยุ่งยากนะ แค่ผสมตัวนี้กับ Developer ไป ก็ใช้ Developer ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราส่วน หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า แล้วเราก็ใส่ผมไว้ทัก สี่สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็จะได้สีประมาณนี้ออกมาเลย แต่ถ้าเพื่อนๆสีผมอะยังไม่ได้ถึงระดับ สิบเอ็ด นะคะ สีที่ได้ก็จะแตกต่างไปอาจจะเข้มกว่านี้อีกสักหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้สีโดนใจแบบ PV.02 ชัดๆก็ต้องฟอกผมให้ได้ระดับ สิบเอ็ด ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ KIKKY Review ก็ต้องลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้รีวิวสีอื่นๆให้ได้ชมค่ะ ถ้าชอบสีไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ข้างใต้ได้นะ เดี๋ยวจะไปหารีวิวมาให้ชมจ้า สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ